ข่าวดีครับราคาลำไยพุ่งเกษตรกรยิ้มได้ครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับเปิดเผยภายหลังลงพื้นที่ที่จังหวัดลำพูนครับบอกว่าวันนี้หัวใจพองโตครับเพราะว่าราคาลำไยนั้นปรับตัวสูงขึ้นเกษตรกรก็พอใจนะครับทั้งนี้ครับปัจจัยครับที่ทำให้ราคาลำไยนั้นสูงขึ้นมี2ปัจจัยครับปัจจัยแรกก็คือผู้ผลิตก็คือเกษตรกรนี่แหละนะครับที่ทุ่มเทเอาใจใส่ในการปลูกทำให้ลำไยนั้นมีคุณภาพปัจจัยที่2คือภาครัฐครับช่วยในการบริหารจัดการหาตลาดให้กับเกษตรกรแล้วก็มีคนกลางครับมาช่วยกันรับซื้ออย่างครบวงจรโดยจากการคาดการณ์นะครับปริมาณผลผลิตลำไยของปีนี้ครับคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 ล้านตันเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ 2% นะครับและที่สำคัญคือช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมาไทยส่งออกลำไยสดไปแล้วกว่า 160,000 ตันเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ 23% นะครับตลาดสำคัญของเราก็คือจีนอินโดนีเซียเวียดนามและอินเดียครับขณะที่ลำไยช่อเกรด AA เนี่ยนะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 38-43 บาทต่อกิโลกรัมสูงกว่าปีที่แล้วประมาณ 25% ครับส่วนลำไยช่อเกรด A นะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 33-38 บาทต่อกิโลกรัมสูงกว่าปีที่แล้วประมาณ 29% ครับนี่คือข่าวดีครับของเกษตรกรนะครับที่ภาครัฐยังคงเดินหน้าเพิ่มราคาผลผลิตทางการเกษตรเพื่อให้เกษตรกรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ